เชี่ย
ไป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 
เอาวะได้เป็นว่ะตานี้
มีด
เชี่ย จังหวะนี้ต้องมีเสียงกุญแจไหมไม่มีว่ะ นัวนัวนัวรอแป๊บรอแป๊บ มากองกันอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย <laughs> ปิดไฟ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ปาดหน้าเค้กแม่งเลย เนียนเนียนมาซ่อมไฟกัน เออ
เร็วไปปะ
ตรงประตูเลยอ่ะไออิง
เออ
อิงทำ quest ซ้ายอยู่ไออิงทำ quest ซ้ายอยู่อวกาศเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว กูเป็นคนแก้ไฟครับ
อิงทำข้างซ้ายอิงทำข้างซ้าย
อยู่ไหน
กุญแจอะไอ้ quest กุญแจมีคนทำเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณคุณแจอิงทำไม่ผ่านด้วยอิงไม่รู้ทำยังไง
อิมทำกุญแจ
กุญแจไม่กุญแจถ้าว่ามี quest กุญแจเว้ยมึงดูง่ายๆใครเป็น impostor มันจะไม่มี quest แล้วแต่ทุกคนเนี่ยจะมี quest กุญแจถ้าใครไม่เสียบอ่ะคนนั้นแหละเป็น impostor เว้ย
อิงเสียบอะนะอิงเสียบแล้วนะ
แล้วทำไมอิงไปอยู่ฝั่งฝั่งไหนอิงอยู่ข้างศพไหมอ่ะ
อิงอยู่สองฝั่งเลยอิงมี quest สองฝั่งเลยขวากับซ้ายเลยอันซ้ายเป็นอวกาศพุ่งขึ้นลง
แล้วแล้วเมื่อกี้ใครเจอศพแบมเหรอ
ใช่อิงเพิ่งทำอันซ้ายเสร็จแล้วอิงเพิ่งยุบจอมาเพิ่งเจอแล้วเปลี่ยนมากดเลย
สังเกตป่ะเอ็มเงียบ
หรือไม่กูว่ามันอาจจะเป็นนัวช่วงก่อนหน้านี้ไหม
ใช่ใช่ตอนแรกตอนแรกเห็นคนเยอะมากอิงก็ไปเสียบกุญแจเสร็จอิงไปทำซ้ายต่อพออิงยุบจอปุ๊บก็เจอพี่แบมกด report เลย
ๆพี่กดกุญแจเสร็จพี่รีบมาทำ quest อะพี่กวยทอยค่า
มึงก็ระแวงไปทั่วไอ้เหี้ยกูฆ่าตาเดียวมึงระแวงขนาดนี้เลยเหรอ
อิงทำ quest อันซ้ายเอาอวกาศอะขึ้นลงขึ้นลงอะ
อิงก็เปล่าเพราะว่าอิงก็อยู่ใกล้ศพสุดอ่ะ
มีภาพต้นน้ำหักคอไก่ทอยแทงยังอยู่ในหัวใจอยู่
อินป๊อปโหวตใครอะลูก
ไป
กูเป็นคนไม่พูด
โซโล่เหรอ
ไม่ใช่
เอ็มเหรอ
อืม
ทำไมต้องเอ็มอ่ะมันไม่มีข้อมูลนะน้องลิมป๊อป
กูไม่รู้กูโหวตอิงแบบกูสงสัยว่ะ
นิ้นนัว
ไม่
ไม่ได้เป็นหรอก
โหวตโหวตโซโล่โหวตสักคน
คุณ skip แล้วกันผมไม่รู้จะบอกใคร
อ่า อยู่รอดอยู่รอดดีมาก
กรี๊ด มาเริ่ม
สรุปตายฟรีสินะไม่นะ แม่งเอ้ย <laughs> ป้ายสีไม่ได้เลย เอ้ยไม่มีใครเชื่อเลยวะ อืม เอ้ยเมื่อกี้มีคนขึ้นไปข้างบนด้วยวะ เดี๋ยวไปดูดิ
お前はもう死んでいる。何？
ฆ่าแม่งเลย <laughs> เนียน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 เดินออกไป เออ ไปแก้ไฟเลย <laughs> อะไรกันเนี่ย ไม่มีใครมาแก้เลย มานี่มานี่มานี่เฮ้ยเชี่ย cooldown เฮีย cooldown ดูกล้องแบบ นี่นั่นศพนี่ว่ะ เฮ้ย เอาเฮียใครเจอวะ
ใครอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะ
อิงอยู่ล่างขวาสุดเลยครับ อยู่คนเดียวเลย
อยู่ล่าง
พี่อยู่
คนเดียวเลย
ห้องที่เอาคัดเอาไปที่อันนั้นนะพี่ถามหน่อย quest นั้นทำไงอะ
คัดเอาไหนวะ
ที่มันเป็นคัดเอาเลื่อนๆมึงที่มันเป็นองศาฟาเรนไฮต์
ฮะอ๋อปรับอุณหภูมิไม่เท่ากัน
ไม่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 ใช่สองอันนั้น
แล้วกูงงเมื่อกี้ทำไมไม่มีใครมาซ่อมไฟซ่อม
ซ่อมไฟอีก
กูเดินมา
กูซ่อมฝั่งขวา
บ้านซ่อมไฟที่ฝั่งเดียวไอ้นาง
อ่า
อ้าวแพมอ้าว จบแล้วมึงโป๊ะปะเนี่ย
ที่ผมไม่ใช่กู
ไม่แล้วทำไมมึงไปซ่อมไฟฝั่งขวามันซ่อมไฟฝั่งซ้ายกูว่ามึงลบแล้วล่ะ
หนูอ่ะ
ไม่ได้ลบ
มาเลย
แพมแม่งหลุดอีอ่ะ
มึงเชื่อกูน้องฟิล์มเป็น
ผมไม่ได้เป็นอย่ามาโบย
พี่แพมพี่แพม
โอ้ไม่นะ
พี่แพมโหวตตัวเองเดี๋ยวนี้
เออมึงจะยอมรับสารภาพโดยดีหรือเปล่า
มึงฟังกูแค่มึงฟังกูตั้งนี้หกสิบ
อ่ะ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 กูให้โอกาสมึงแก้ตัวไหนๆมึงก็ถึงแก้ตัวไปแล้วมึงไม่รอดเหมือนเดิม
ไปสองข้างเว้ยกูก็ไปฝั่งขวาแล้วกูก็ไปทำเนี้ยชอบคิดว่ากูเป็นกูไม่ได้เป็น
พี่อิงขวาคนเดียวนะ
มึงเล่นมากี่ map แล้วตาด่านเนี่ยกูเล่นกับมึงมานับไม่ถ้วนเลยเว้ยมันซ่อมไฟฝั่งเดียวคือฝั่งซ้าย
กูจะแพ้เพราะโง่ไม่ได้อ่ะจริงๆ
เอามึงหลุดปากมาแล้วมึงจะแพ้เพราะโง่แสดงว่ามึงโดนบท
น้องโหวตพี่ไปแล้วดิ ขอโทษ มือมันรีบนะ
อ่ะมึงจะโหวตตัวเองหรือมึงจะโหวต skip
โหวต skip กูก็เป็นอยู่ดีเพื่อน
น่ะมึงยอมรับสารภาพไงไอ้เหี้ย
ยอมรับเหี้ยอะไร
ไปลงท้าทองแดงไป
ตายไปซะ
ใช่ไหม
เอาวะ เอาออกไปได้คนหนึ่งแม่ก็จะเชื่อกัน ไปรอฆ่าอีกตัวเดียว ไม่ไม่มีใครเปิดประตู
พี่ทอยเขาถามแล้วยังดิไอประตูนี่เปิดยังไงหลายรอบแล้ว
มันจะมีกฎคำว่ายึดแล้วมันก็จะให้ใส่ปลดล็อกอะ
เอ๊ะเดินไปรอที่ reactor ดีกว่าเผื่อมีคนมา
หนูปิด
ฆ่าแม่งเลย ไม่มีว่ะ พระเจ้า อ่า
อ่าแน่แน่
มันเปิด
ก็คือทอยแน่
ได้
ก็ว่าทำไมตาแรกบ้วยอิงจังเลยสองคนนี้บ้วยสองคนเลย
จานทอยจานทอยค่ะปั๊บกูรีบกูต้องแก้ตัวให้จานทอย
teamwork teamwork อะ
นี่
teamwork teamwork ไม่เมื่อกี้เกือบโป๊ะอย่างหนึ่งไอ้จังหวะนัวนัวกุญแจกูรีบปิดไฟเว้ย แต่พอกูฆ่าปุ๊บกูรีบวิ่งออกมาแต่ไอ้แบมมันยังยืนดูศพอยู่กูเลยว่าเอ้าทำไมไม่รีบหนีล่ะไอ้ทิศ
กำลังทำ quest ซ้ายอยู่ด้วย ทำ quest ซ้ายอยู่ด้วย
โป้อยู่ไอ้ก็เลยแบบแม่ง
กูก็นึกว่าไอ้แบมมันจะ double kill กับไอ้อิงอีกคนนึงไงที่ไหนได้ไอ้แบมมันยืนดูแล้วมันกด report แม่งเกือบโป๊ะ
ไออิง ไออิงไม่ต้องพูดพี่แพมเป็นพี่แพมเป็น
เอ้ยพี่อิงไม่ได้พูดเลยพี่แอมเป็นอิงไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดสักคำเลย หมัมมี่ไม่รักเขาหรอ
แม่งเลย แต่จังหวะเมื่อกี้กูพูดเลยว่า มึงอะพลาดจริงมึงอะพลาดจริงแพมที่มึงพูดผิด
มึง
ครับตอนทำ quest กุญแจพอดีเลย
ว่ากูก็ได้อย่าว่าลูกกู คนเรามันต้องมีเลือกผิดลูกกูเลือกผิด
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.